ทีนี้เราก็จะสามารถนะครับเอาความรู้เรื่อง EEPROM เนี่ยมาใช้กับโปรเจกต์เราได้นะครับ ก็คือตอนที่เราเซฟเวลาเนี่ย อย่างเช่นพอเราตั้งเวลาตรงนี้เสร็จนะครับ จังหวะที่เราเซฟเวลาเนี่ยเราจะเซฟมันลงไปใน EEPROM ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับจุดที่เราเซฟเวลาเนี่ยมันก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ ใน if block นี้นะครับเป็นจุดที่เราเซฟเวลาเนี่ยลงไปในตัวแปร g on time นะครับ เราจะต้องเซฟค่าพวกนี้เนี่ยลงไปใน EEPROM ด้วยนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราจะต้องเซฟ 2 ตัวแปรนี้นะครับ ลงไปใน EEPROM นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับใน global ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ผมอยากจะให้ใช้ได้กับทุกไฟล์นะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า save schedule นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเซฟเวลา 2 ตัวนี้เนี่ยลงไปใน EEPROM นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องใช้ EEPROM นะครับ ผมจะ include มันเข้ามาก่อนนะครับ ก็ include eeprom.h จากนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือผมจะวน loop นะครับ แล้วก็เซฟค่า on time กับ off time เนี่ยลงไปใน EEPROM นะครับ แต่ละ address นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ for loop เลยนะครับ ผมจะบอกว่าผมจะ for loop ทั้งหมดเนี่ย i เท่ากับ0ใช่ไหม i น้อยกว่า 5 นะครับ เราจะเริ่มจากเจ้าตัว g on time ก่อนนะครับ ผมก็จะ for loop ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 4 นะครับ เพื่อที่จะ loop ไปที่ g on time แต่ละตัวแล้วก็เซฟลงไปใน EEPROM นะครับ แน่นอนนะครับว่าตัว g on time เนี่ยแต่ละตัวนะครับมันเป็น long ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องใช้คำสั่ง EEPROM ใช่ไหมครับ จุด put นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้คำสั่งจุด write เนี่ยเราจะ write ได้แค่1ไบต์นะครับ แต่ว่าตัวแปรตัวนี้เป็นตัวแปรประเภท long นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำสั่งชื่อว่า put นะครับ put เนี่ยเราจะต้องใส่ address นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่ address เลข0แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเซฟตัวถัดไปเนี่ย เราจะต้องเลื่อนไปเซฟที่ตำแหน่งถัดไป ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะสร้างอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ชื่อว่า address นะเป็น int นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เริ่มต้นจาก0นะ ผมจะเริ่มต้นเก็บตัวแรกเนี่ยที่ address 0นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ eeprom จุด put นะครับ แล้วก็ put ที่ address นะครับ put ค่าอะไรนะครับ ใส่เก็บค่าอะไรลงไปนะครับ สิ่งที่เราจะเก็บก็คือเราจะเก็บ on time นะครับ ตัวที่ i ใช่ไหมครับ ก็คือเรา loop ทีละตัวนะครับ แล้วก็เซฟลงไปใน EEPROM นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องบวก address ขึ้นไปนะครับ ทุกครั้งที่เราเขียนนะครับ เพราะว่านะครับตัวถัดไปเนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เราเซฟตัวแรกใช่ไหมครับ เราจะเซฟไปที่ address ที่0ใช่ไหมครับ ตอนที่เราเซฟตัวที่2เนี่ยเราจะต้องข้ามไปเซฟ address ถัดไปนะครับ และก็แน่นอนครับว่าเราจะ address บวกๆแค่นี้ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัว g on time เนี่ยมันเป็นตัวแปรประเภท long นะครับ หมายความว่ามันจะกินเนื้อที่เนี่ยทั้งหมด4ไบต์นะครับ หรือว่าตั้งแต่0ถึง3นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ address เท่ากับนะครับ Address บวก4นะครับ ก็คือเราจะต้องบวกไปทีละ4นะครับ แบบนี้นะ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยจะเก็บที่0ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยจะเริ่มเก็บที่4นะครับตำแหน่งที่4นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปอีกครับก็จะเก็บที่ตำแหน่งที่8นะครับ เพราะว่าความยาวของ long เนี่ยมันคือ4ไบต์นั่นเอง เราก็เลยต้องบวก4นะครับ ตัวนี้จริงๆเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะโชว์ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับของภาษา C ให้ทุกคนดูนะ ก็คือเราจะสามารถใช้คำว่า size of ได้นะครับ size of เนี่ยจะใช้ในการดึงนะครับว่าตัวแปรประเภทนั้นเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมบอกว่า size of long แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ size of long แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเลข4นะครับ สังเกตว่าถ้าผมเอาเมาส์ไปชี้มันจะเขียนว่าเป็นเลข4นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถ size of ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าผม size of int นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเลข2นะ เพราะว่า int เนี่ยทั้งหมด2ใบนะครับ ก็ size of long เนี่ยก็หมายความว่าเป็นการดึงค่าขนาดของตัวแปร long นะครับ ซึ่งก็คือเลข 4 นั่นแหละนะครับ ฉะนั้นจะใช้เป็นเลข 4 ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น size of ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นอันนี้นะ เพราะว่าผมอยากจะโชว์ฟีเจอร์นี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็ถัดมานะครับ ผมก็จะต้องเซฟเจ้าตัวแปร g underscore off time ด้วยถูกไหม ผมก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ for loop เหมือนกันนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น off time แค่นั้นนะครับ แค่นี้ได้เลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวแปร address เนี่ยเราใช้ตัวแปรเดิมนะ หมายความว่าเมื่อมันจบเซฟของเจ้าตัว g on time เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาเซฟต่อที่ address ถัดไปด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเซฟเจ้าตัว g on time เนี่ยต่อกับ g off time เลยนะครับ ทีนี้นอกจากที่เราจะสร้างฟังก์ชัน save schedule แล้วนะครับ ผมจะสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันตรงข้ามกันนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะใช้ในการโหลด schedule นะครับ ก็คือเราจะโหลดนะครับจาก EEPROM นะครับ เราจะโหลดจาก EEPROM นะครับ กลับมาใส่ไว้ในตัวแปร 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะรันนะครับตอนที่เปิดเครื่อง วิธีครับก็ง่ายๆเลยก็คือเราจะต้อง for loop แล้วก็ get EEPROM เนี่ยทีละตัวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะ copy code ของ save schedule มาเลยนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือตอนที่เราสั่ง EEPROM เนี่ยเราจะไม่สั่ง put นะครับ เราจะสั่ง get นะครับ แบบนี้นะ ซึ่งนะครับเราก็จะสั่ง get นะครับ แล้วก็ get address ที่ 0 ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้มันเอาค่าเนี่ยใส่ลงไปในตัวแปร g on time i ได้เลยนะครับ แบบนี้แค่นี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการเซฟกับใช้ในการโหลด schedule แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราสั่ง save time นะก็คือจังหวะนี้นะครับ จังหวะที่เรากดครบ 5 ครั้งแล้วเราก็เซฟลงไปในตัวแปร on time ตรงนี้กับ off time นะครับ เราก็จะสั่ง save schedule ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมลืมนะครับ ผมลืมไป extern ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนี้เนี่ยใน global.h นะครับ ก็ผมต้องไป extern มันก่อนนะครับ อันนี้ผม extern เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยในจังหวะที่เราเซฟเวลาลงไปในตัวแปร g underscore on time หรือ g underscore off time นะครับ เราก็จะสั่ง save schedule ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเซฟค่าของตัวแปร 2 ตัวนี้ที่เราเพิ่งแก้เนี่ยลงไปใน EEPROM นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยตอนที่เรา start เครื่องขึ้นมานะครับ หลังจาก serial begin นะผมจะสั่ง load schedule นะครับเพื่อโหลดค่าจากใน EEPROM เนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปร แต่ว่านะครับตรงนี้เนี่ยมันยังมีจุดที่ผิดอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่านะครับจังหวะแรกนะครับที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ถ้าเราเพิ่งซื้อ Arduino มานะครับแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย EEPROM นะครับค่าปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ 255 ตลอดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปสั่งโหลด schedule ทุกครั้งที่เปิดเครื่องเนี่ยหมายความว่าตอนที่เราเพิ่งเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะอ่านค่า 255 เนี่ย แล้วก็เก็บลงไปในตัวแปร 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งค่ามันผิดถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีวิธีนะครับในการ detect ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเพิ่งเปิดเครื่องครั้งแรก หรือว่าเคยใช้หรือว่าเคยมีการ save schedule ลงไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำนะผมมักจะชอบทำแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะ สั่งอ่านค่า EEPROM นะครับสักตำแหน่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า magic number นะครับ ตัวแปรนี้เนี่ยจะเป็นตัวแปรที่เราจะสั่ง EEPROM นะครับจุด read นะครับ ผมอาจจะ read index ที่ประมาณสัก 77 นะครับ ซึ่งตำแหน่ง 77 อันนี้เนี่ยก็แอปพลิเคชันของผมเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลขที่ผมมั่วขึ้นมานะครับว่าเป็นตำแหน่งที่ 77 นะครับ ทีนี้ผมก็เช็คนะครับว่า magic number เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเลขเลขหนึ่งหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมอาจจะมั่วสักเลข 99 แล้วกันนะผมบอกว่า magic number เนี่ยมันมีเลข ไม่เท่ากับ 99 หรือเปล่านะถ้ามันไม่เท่าเนี่ยแปลว่า ตอนนี้เนี่ยผมเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ การที่ผมเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยผมก็จะต้อง จัดการนะครับแก้เจ้าตัว address เนี่ยแต่ละตัวนะครับให้มันเป็นเลข-1ให้ทั้งหมดก่อนถูกไหมครับเพื่อที่เราจะได้อ่านค่าได้อย่างถูกต้องนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราก็จะสั่ง save schedule เลยนะครับก็คือเปิดครั้งแรกนะครับ เราก็จะ save schedule นะครับแปลว่าเมื่อเรา save schedule เนี่ย schedule ปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่ได้เขียนอะไรหรือว่าไม่ได้อ่านอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะมีค่าเป็น-1ทุกตัวถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสั่ง save schedule นะครับมันก็เป็นการเซฟเจ้าตัว-1เนี่ยเข้าไปใน EEPROM ตำแหน่งที่เราใช้งานถูกไหมครับแล้วก็นะครับผมก็จะสั่ง EEPROM นะครับจุด write ด้วย ผมจะ write นะครับตำแหน่งที่ 77 นะครับด้วยเลข 99 นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้รอบถัดไปนะครับรอบถัดไปเนี่ยที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะไม่เข้า if block นี้แล้วนะเพราะว่าเราเขียนตำแหน่งที่ 77 เนี่ยด้วยเลข 99 แล้วนะหมายความว่าถ้าผมอ่าน magic number ตัวนี้มานะมันก็จะได้เป็นเลข 99 ถูกไหมครับแล้วก็รอบถัดไปมันก็จะไม่เข้า if block นี้นะครับมันก็จะเข้าสู่ flow การดึงโปรแกรมปกตินะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมลองเซฟเวลาลงไปใน set on time นะครับ ผมเซฟเลขนี้ลงไปนะครับอันนี้ผมเซฟเรียบร้อยนะครับ ผมลองกด restart Arduino นะครับ สังเกตว่าเวลาที่ผมเพิ่งเซฟไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะยังอยู่นะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเซฟเวลาลงไปใน EEPROM ได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยโปรแกรมของเราก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยังเหลือเรื่องที่จะต้องเก็บตกอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัว buzzer เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ เวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันจะต้องมีเสียงปิ๊บปิ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทิ้งหน้าจอไว้นานๆนะครับ มันจะต้องย้อนกลับไปหน้า home แล้วก็พักหน้าจอเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยในตอนถัดไปกัน